ผมนายวิเชียรชัยสอนครับผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดภูเก็ตในนามของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดภูเก็ตขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลรัษฎาเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้เกียรติกรุณาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ประชาสัมพันธ์บทบาทภารกิจของศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลรัษฎาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วนะครับที่ทางท่านนายกและก็ทีมงานของท่านได้เล็งเห็นความสำคัญ ในกฎหมายต่างๆที่จะเอาไปให้พี่น้องชาวบ้านเขาได้รับรู้นะครับพอพี่น้องชาวบ้านเขาได้รู้รู้สิทธิของตัวเองนะครับเขาก็จะไปไม่ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นแล้วก็ไม่ไป คนที่เขารู้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะได้ ปัญหาต่างๆปัญหาอาชญากรรมต่างๆในพื้นที่ของตำบลรัษฎานะครับชาวบ้านเขาจะได้ตั้งใจทำมาหากินพอไม่มีคดีความอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะสามารถที่จะ ทำมาหากินแล้วก็สามารถที่จะมี นำเงินมาจ่ายภาษีของท่านได้นะครับแล้วก็ภาษีตรงนี้ก็จะกลับไปพัฒนาพี่น้องชาวบ้านต่อไป นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเทศบาลตำบลรัษฎานี้น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เป็นต้นแบบของเทศบาลอื่นๆนะครับที่จะจัดโครงการดีๆอย่างนี้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
โครงการประชาสัมพันธ์บทบาท ภารกิจของศูนย์ยุติธรรม ชุมชนตำบลรัษฎาในวันนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับ ทุกท่านที่มีโอกาสได้เข้ารับการอบรมโครงการประชาสัมพันธ์บทบาทภารกิจ ของศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลรัษฎา เป็นโครงการที่ดีซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงยุติธรรม ที่ให้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในกระบวนการยุติธรรมให้ดำเนินงานสอดประสานกันอย่างเป็นรูปธรรมหน่วยงานสามารถจัดการ กับข้อขัดแย้งและข้อพิพาทได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเน้นการทำงานเชิงรุก รวมทั้งพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ง่ายต่อการเข้าถึง กระบวนการยุติธรรม ได้โดยสะดวกและรวดเร็ว ทราบถึงสิทธิและ ประโยชน์ต่างๆที่ได้รับทางกฎหมายตลอดจนการให้ความช่วยเหลือในด้านกฎหมายต่างๆ ในทางแพ่งและทางอาญาผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านที่จะได้นำความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ดีๆ ที่ได้รับจากการฝึกไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนและครอบครัว ในสังคม